ครับผม ก็สวีดัสสวัสดีคนไทยด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมครับผม I U and โป X X นะครับผมวันนี้เฮ้ยใจเย็นดิวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป เรื่องของมันเลยครับคือวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเป็น ตำรวจจับโจรอีกเช่นเคยนะครับผมแต่ว่า เป็น ครั้งนี้ผมมาเป็นโจรเนี่ยเนี่ยเนี่ย นักโทษนะครับผมเนี่ย แต่ถ้าผู้ชมดูเงินของผม ดูเงินของผมเงิน เงินโจรของผม เป็นไง สองแสนแปดหมื่น สองแสนแปดหมื่นบาทท่านผู้ชม ผม ต้องเสียเงินเติม
What? What the fuck?
หมดหนี้รู้ไหมเท่าไหร่สองแสนแปดหมื่นบาท ไม่อยากจะพูดว่าคือ อ่ะพูดความจริงเลย หนึ่งหมื่นกว่า ประมาณหนึ่งหมื่นบาทอะ หนึ่งหมื่นเกือบสองหมื่นบาทอะท่านผู้ชมเงินเท่านี้หนึ่งหมื่นเกือบสองหมื่นอะเห็นไหมผมทำเพื่อคนดูขนาดไหนการเติมไม่ง่ายครับผมเนี่ย เนี่ยต้องเติมอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไอ้พวกเนี้ยมา เนี่ยเอามาแลกกับไอ้พวกเนี้ย เป็นเงินนะครับผม ท่านผู้ชมผมทำเพื่อคนดูและ ผมทำเพื่อคนดูโดยการเสียเงินหนึ่งหมื่นบาท ถ้าไม่มีอะไรได้อะผมขอไลค์ได้ปะ กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมนะ เพราะผมทำเพื่อคนดูจริงๆ โอ้ยแม่งจะร้องไห้เงินเงินจะหมดกระเป๋าอยู่แล้วเนี่ย ไม่เป็นไร ในตู้เซฟยังมีเยอะ เดี๋ยวผมไปซื้อของ อ๋อใครมาจอดรถตรงนี้เราซื้อรถแล้ว บายบายเพื่อนเอ๋ย เนี่ยมันต้องซื้อรถนั่นเนี่ย ผมจะกลายเป็น เทพเจ้าแน่นอนเลย โอเคนะครับผมตอนนี้ผมแค่อันนี้ผมแค่มารีวิวโจรนะครับผมผมแค่มารีวิวเป็นไอ้นั่นไอ้นี่ของโจรนะครับผม อันนี้ผมแค่รีวิวเฉย อ่ะโจรอ่ะส่วนมากผมไม่ค่อยได้เล่น stream นะผมถ้าอยากให้ผมเล่นและ stream อ่ะ ต้องขอประมาณสิบไลค์นะ
What?
What the fuck? ถ้าไม่ถึงผมไม่ทำจริงๆนะสิบไลค์แค่สิบไลค์ก็พอ นะ ถ้าถึงถ้าถึงนะ ผมทำแน่คลิปตำรวจเฮ้ยคลิปเป็นโจร แต่อันนี้ผมแค่มารีวิว วิวรหัสเอ้ยไม่ใช่รหัสดิรีวิวโจรเฉยๆนะเพราะว่าโจรผม ถ่ายคลิปเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับ เดี๋ยวเราวาร์ปไปเป็นตำรวจเลยนะ ป้าย ตึ๊บโอเคนะผมตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะ ได้กลับมาแล้วนะครับผมโอ้เป็นตำรวจเรียบร้อย อือ เอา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  แป๊บนึงนะเซิร์ฟนี้มันเถื่อนแป๊บนึงนะขอตัดคลิป <coughs> โอเคนะผมได้กลับมาแล้ว เมื่อกี้มันเซิร์ฟเถื่อนครับแต่ตอนนี้ เซิร์ฟผมไม่ได้เถื่อนอีกต่อไปแล้ว เอา เอา เมื่อกี้อะไรอ่ะ เอา เมื่อกี้อะไรอ่ะ เหมือนจอจะดับเลย ใจเย็นดิ ผมแค่มารีวิวเป็นโจรเฉยๆนะ สวัสดีเพื่อน อืมผมไม่แน่ใจนะ จะไปยิงเขาทำไมเรา วัน นี้ผมจะมารีวิว ไม่รีวิวด้วย ตอนนี้เน้นเล่นแล้ว ผมเน้นเล่นแล้วตอนนี้ไม่เน้นอะไรแล้ว อยู่พันสี่เนอะ เอาเอาแล้วใครมันเปิดปิดนะเอาเอาเฮ้ยวัดเดอะ เอา เก่งขนาดมันนะ อาหารกันกินกิน ไปซื้อของดีนะไม่ว่า เอาเอา เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ ไม่ไหวละ โอเคนะครับผมเมื่อกี้ผมเป็นตำรวจและตายนะและช่างแม่งมันไปผมเพราะว่า ตำรวจอะของผมเยอะอยู่แล้วจะตายก็ช่างผมครับผมเพราะว่า ตำรวจผมอะของเยอะมาก ของแบบเกาะพงเกาะเพชรปืนเยอะเต็มตู้เซฟไปหมด What? What the fuck? แต่ตอนนี้ ผมว่าเป็นโจรดีกว่าแต่ถ้าอะผมเล่นให้ดูนะ ผมเล่นให้ดูคุณต้องกดไลค์ถ้าไม่กดผมจะไม่ทำ ถ้าคุณไม่กดผมจะไม่ทำโจรนะ ขอแค่ไลค์จะเป็นไรวะ กดลงกดไลค์ไม่ค่อยกดเลย เอามาเกิดไหนวะเนี่ย อ๋อ แถวธนาคาร ฮู้ สวัสดี ขวดตำรวจ โอ้ย รถใครเยอะแยะเลยวะ ผมว่ามันรวยอยู่แล้ว ไม่ใช่ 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 นี่นี่นี่ ใช่ใช่ กิน ยาหายตัว นี่ผมหายตัวแล้วนะตอนนี้ ชื่อไม่ขึ้น ใส่เกาะ ตอนนี้ผมรวยแล้ว ผมเอาไปไม่ค่อยเยอะนะ ผมมันรวยอยู่แล้ว เอิ่ม ยาไหนที่หมดผมก็จะเอาไว้ตรงนี้นะ ตึ๊บ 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 ผมจะแก้แค้นพวกตำรวจ ที่มันเคยแก้กลั่นแกล้งผม แก้แค้น มา ตำรวจมาแล้ว ผู้ที่อาฆาตแค้น มาสิ เอ้ยเดี๋ยวลืมอาหารวะ ช่างเหอะ <sighs> ผมแค้น แค้นสิ่งที่ทำ แล้วมันไม่คิดเลยไง ว่าสิ่งที่มันทำอ่ะ มันผิดเปล่า เอาเอาเอา ขอโทษครับผมเกิดการบั๊ก นิดหน่อย สิ่งที่แกทำ มันผิด สิ่งที่ ทำ อืม อืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืม อืมอืม อืมนะ ตอนนี้ผมต้องกลับแล้ว น้ำยาจะหมด ไปแล้วเว้ยวู้ ไม่อยู่แล้วเว้ย
What? What the fuck?
เอ้า เอ้า เกี่ยทีละ สิบนาทีเหรอ ผมต้องหาที่จอดรถแล้ว พื้นที่ผมก็เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย โอเคนะ โอเคนะครับผม เอ๊ะ ก่อนที่จะปิดคลิป มีใครไหมวะในนั้นอะ อ๋อ เป็นเพื่อนกัน แกล้งตำรวจโคตรสนุกเลย เย็ดเด้โคโลโมส เป็นไงครับผมสนุกไหมครับผม อ่ะ ทุกคนน่าจะงงทำไมผมแค้นขนาดนั้น ตอนผมเป็นเป็นโจรอ่ะ มัน พวกตำรวจมันแกล้งผมครับ ตีผมฆ่าผม จนผมได้มีวันนี้ เป็นไงล่ะ จากโจร จากโจรคนจนกลายเป็นโจรคนรวย